คือเครื่องสำอางที่อยู่ในท้องตลาดถ้าเรากำลังพูดถึงว่าของที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ในท้องตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายเช่นว่ามีเลขจดแจ้งอย.มีตราอย.เป็นเครื่องที่เป็นเครื่องสำอางที่ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะว่าอย.เนี่ยไม่อนุญาต ให้เครื่องสำอาง มีสเตียรอยด์อยู่ในนั้นอย.จะอนุญาตให้ใช้สเตียรอยด์ในลักษณะของเป็นยาเท่านั้น แล้วจะต้องบอกคนไข้ตรงไปตรงมาว่านั่น สิ่งสารตัวนั้นหรือครีมนั้นที่ยาตัวนั้นเนี่ยจะต้องมีสเตียรอยด์นะครับก็จะชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ขอยืนยันและตอกย้ำสำหรับผู้บริโภคก็คือว่า ถ้าท่านใช้เครื่องสำอางที่เป็นของแท้แล้วก็ จดแจ้งอย.มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องสำอางที่ยืนหยัดที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการติดสเตียรอยด์เนี่ยท่านมั่นใจได้เลยว่าไม่มีสเตียรอยด์ในนั้นนะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังการใช้เครื่องสำอางที่ได้จากแพทย์ผิวพรรณนะครับซึ่ง มันเป็นหลอดเปล่าๆสิ่งเหล่านี้แหละบางที แพทย์เขาหวังดีเขาอยากจะให้เราได้ผิวดีสวยงามเร็ว แต่บางครั้งก็อาจจะใช้นานจนเกินไปแล้วเราก็ไปซื้อซ้ำหลายๆรอบก็สิ่งเหล่านั้นอาจจะมีสเตียรอยด์ก็ให้ระมัดระวังให้มาก นะครับแต่ก็ไม่ต้องตระหนกตกใจนะครับเครื่องสำอางที่วางขายอยู่ในท้องตลาดนะฮะหรือใช้ในซื้อหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้ามีเจ้าภาพมีการจดแจ้งอย.จริงเนี่ย ไม่มีสเตียรอยด์ผสมอยู่ในนั้นครับ